สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ทาง ITE นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณคเนศวรสุวรรณนะคะ หรือว่าพี่พี่ปอของเรานี่เองในตำแหน่ง ไอ ที ในการสัมภาษณ์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Sophos ในครั้งนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้ก็รบกวนเอ่อขออนุญาตเรียกคุณปอนะคะ
ได้ครับผม
ช่วยเล่าประวัติคร่าวๆของบริษัท แล้วก็ภารกิจและวิสัยทัศน์ด้วยค่ะ
อ๋อครับผมบริษัทเรานะครับผมเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมานานแล้วนะครับผมประมาณสามสิบปี ทางบริษัทเรามี mission นะครับผมในการ พัฒนาระบบและก็การบริการลูกค้า ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะและการนำ Sophos Solution มาใช้ในองค์กรนะคะ พี่ปอคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนการพัฒนาตาม mission หรือมาตอบโจทย์เชิงธุรกิจ หรือมาแก้ปัญหาทางด้านจุดไหนบ้างคะขององค์กร
อ๋อครับผม ตอน ที่สามารถเอา ตัว Sophos มาใช้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางเราต้องการพัฒนาทาง เทคโนโลยีในการตอบรับจากลูกค้าในหลายๆด้าน
ค่ะ
และก็ความเร็วในการ รันระบบของเราครับผม
ค่ะ ให้เสถียรมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้เสถียรมากขึ้นเกิดความผิดพลาดน้อยลงเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจในการหา solution เกี่ยวกับการพัฒนาระบบตรงนี้เข้ามาเสริมครับ
อืมค่ะ และในส่วนของ Key Point to make decision ของการเลือก Sophos ที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจอะค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะมาตอบโจทย์ความต้องการนี่เลือกจากอะไรคะ
อ๋อตอนแรกก็หาข้อมูล ในเว็บ หลายๆตัว
ค่ะ
แล้วพอ search ชื่อออกมาปุ๊บตัว Sophos จะอยู่ ระดับบนๆนะครับผมมีความ
อืม
มั่นคงมีการใช้งานที่เยอะแล้วก็มีคะแนนตอบรับที่ดีครับก็เลย
ก็เลย
ลองใช้บ้างอย่างเงี้ยครับผม
อืมค่ะ ค่ะ แล้วทำไมพี่ปอถึงเลือก Sophos และ Sophos มีจุดเด่นทางด้านผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
ตามที่ผมศึกษาข้อมูลมานะครับผม Sophos นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเขาเรียกว่า Security ที่ระดับสูง
ค่ะ
และมี วี พี เอ็น ในตัว และจะมีเหมือนเป็น Sophos หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวที่เล็กลงมาหน่อยจะเป็น Sophos Red
ค่ะ
ที่เขาใช้ในการ วี พี เอ็น นะครับผม ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับระบบกับสาขาย่อยของเราได้นะฮะ
อืม
เพราะว่าร้านเรามีประมาณ สองถึงสาม สาขา เป็นโกดังเป็นโกดังไปเนี่ยครับ
ค่ะ อืม โอเคค่ะ ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกทางบริษัท ITE มา implement ในครั้งนี้ค่ะ ในระบบตัวนี้
อ๋อ ตอนแรกผมก็ยังไม่มีบริษัทที่อยู่ในดวงใจฮะแต่ผมก็ลอง
ค่ะ
search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันครับ
ค่ะ
พบว่าทาง ITE เนี่ยมีประสบการณ์ด้านการทำระบบมาก่อนแล้ว ในการใช้ Sophos เนี่ยครับผม ก็เลยว่าโอเคลองให้เขามาทำ แต่พอทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจขึ้นครับ มีอะไรก็ปรึกษากันได้
ค่ะ
ตลอด เขาช่วยเหลือกันตลอดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้ทางบริษัท ITE ก็ขอขอบคุณนะคะที่
ครับผมครับ
พี่ปอให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ